สวัสดีครับ นี่ครับคันสีม่วงดำอ่ะ เครื่องของลูกค้าที่เอามา ของแต่งเสร็จแล้วครับนี่ อุ้ยไฟ แอล อี ดี
ก็สามร้อยกว่า
นะ ไฟมันจะวิ่งไปมาไปมาครับ สวยดี เทวิ่งก็วิ่งอยู่ก็ดี นี่ก็ ทำสีพ่นแลกเกอร์เรียบร้อยครับข้างหน้าติดของแต่งแล้วก็วางเครื่องฮะ กระจกเพียบเลย
เห็นบ่
โอ้เอางี้เลยเหรอ
นะ ซื้อใหม่ไปอันนี้ของเก่า
อ๋อ
ของคอยอยู่บ้าน
ตัวนี้เป็นเครื่องรุ่นแรกใช่ไหม
นี่ ครับ
เป็นรุ่นแรกแล้วนี้
มีเงินเดือน
รุ่นแรกไอ้รุ่นนี่แหละ
แล้วทำไมไม่ทำสีตรงนี้ด้วย
ทำทำไม
ไม่รู้แล้วก็เห็นเห็นทำข้างบน
แน่ สามปี
ใกล้เลย
ไกลอาจารย์
อืม
เออตา
ฮะ
อันนี้ท่านท่านเจาะอยู่เนี่ย
อย่าง
โมเลเนี่ย ไอ้เจาะใส่ตัวล็อกเนี่ย
หกเหลี่ยมนะ
เจาะได้ป่ะ
นี่กระจกหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เนี่ยปุ่ม
ฝั่งนี้หกฝั่งนู้นก็หก
อืม
เออ
หนึ่งมีตุ๊กตาเนี่ย สาม
อืม
อุ้ยตุ๊กตานี่มีไฟด้วยนะนี่
สมัยนี้แล้วเครื่อง
สายไฟอ่ะไฟสว่างเลย โอ้ยมีไฟข้างบนตรงนี้อีก
มันนอนโต๊ะได้เลยมัน
นี่ของแต่งเพียบเลย
นี่แต่ว่า
คันที่ว่า ฮะ
นี่อีกตัวหนึ่ง
แต่ว่า นี่จอคนนี้เดียว
ตัวนี้อ่ะ
เออ
สามตัวฝั่งนี้สามตัวฝั่งโน้นก็สามตัว
โต๊ะเป็นประมาณน้อยๆเอง
มีฝาครอบสปอตไลท์เลยครับข้างบน
แต่ละก็
แปดตัว ตอนนี้ไหนหายไปไหนหมดยังไม่ใส่นี่
ใส่ไฟก่อน
ยังไม่ซื้อมา
ซื้อมาแล้วยังไม่ได้ใส่ไฟ
ช่างไฟ ช่างไฟไม่มา
แซดทีรุ่นแรกเลย ไม่มี
อันนี้นี่ต้องเร่งเครื่องมาขนาดนี้ถึงจะติด
เดี๋ยวก็ตามมาใส่
กี่ปีแล้วรุ่นเนี่ย
เนาะ
กี่ปีแล้ว
ไหน
ยังไม่ถึงสิบปีหรอก
เครื่องเนี่ย
กี่ปีเอง สองปีสามปีเอง
ประมาณนี้แหละสูงสุดก็ห้าปีเลย
อืม
แต่ที่มันออกมาเป็นรถเกษตรเลย
อืม
รถอีแตนเลยออกมา ทำอีแตนเลย
มันพอ
แถวภาคเหนือเขาถึงจะใส่ไถ เขาใส่ไถไงแถวภาคเหนือ ใส่ตีดินนะ ติดเทอร์โบแรงๆหน่อยก็ตีดินเลย
ใส่ว่าสีบ่ทีตา
โอ้ตอนนี้ก็พ่น เรียบร้อยครับแลกเกอร์อะไรสีดำ เสื้ออะไรนี่ เอฟ บี แบตเตอรี่ เสื้อแบตนี่หว่า
อืม เป็นแบบใคร
ไม่รู้ สีแบตแถมมาเลยเนาะ สติ๊กเกอร์ ข้างในก็ช่างก็ ทำงานอยู่นะ กำลัง เจาะ ทำอะไร ทำแก๊สเผาเหล็ก อู้อู้อู้ โอ้ทำไมแป้น แป้นของไอ้ ฐานยกมันเนี่ย สาลี่นี่ก็กำลังทำคอมันอยู่นี่ ที่ลากที่ลากเกาะลาก แต่นู่นเหรอ อืม นี่อ่ะ ไอ้ตรงที่พักเกียร์ เอาไปลองก่อน ถ้าใส่ได้ก็จะพ่นสี ใส่ไม่ได้ก็เจาะใส่ให้มันได้ ใส่ไม่ได้ก็เอาไปเจาะใหม่ไง
ไปว่าตา ใส่บ่ได้ก็ไปเจาะใหม่ ลืม ลืมไปว่าเขายกเกียร์ งานเขาเลย
ฮะใส่ไปก่อน พอดี เออพอดีเลย แต่ตอนนั้นอีกนิดนึง
ปุ๊บปั๊บ เอาทำอะไรวะ
โอ้ตัวนี้มีไฟสีน้ำเงิน อุ้ย ของแต่งเยอะครับคันนี้ อันนี้ก็เป็นไฟสีอะไรเนี่ยน่าจะเป็นสีสีอะไรไฟเนี่ย สีเขียวบ่ ไฟตุ๊กตาเนี่ยสีอะไร
เดี๋ยว
เนี่ยแจ๋วเลย คันนี้แจ่ม ก็นี่ช่าง พ่นสีเครื่องให้ครับ เดี๋ยวพ่นแลกเกอร์ด้วย เคลือบเงาด้วย แต่ยังไม่เคลือบเงาเดี๋ยวเคลือบเงาเลย เป็นเครื่องรุ่นแรกครับ แซด ทีรุ่นแรกเลยเนี่ยที่ออกมา ก็ไม่มีไดสตาร์ทนะ คันนี้ เดี๋ยวต้องใส่เพิ่มไดสตาร์ทไปตรงเกียร์เนี่ย นี่ตรงนี้ สตาร์ทชึ่งนี่แตรถอยโค้ง แตรไฟฟ้า ดังดีแตรนี่ โอเคครับเดี๋ยวนู่นนะไปตัดไอ้แท่นเกียร์นิดนึงอ่ะโอเคใส่ได้ พ่นสี เชน น้ำแมง กัดนี่เลย ตัดอีกนิดนึงบ่ อ๋อเนี่ยแท่นเสียเมื่อกี้ตัดออกอีกนิดนึงก็ใช้ได้แล้วก็พ่นสีอ่ะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ